สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการนะครับที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรบ้างไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญรุ่น4หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะครับปี2544เนื้อนวะโลหะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญหลวงพ่ออุ้นนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับพระชุดขวัญถุงหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปี2523มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระข้าวก้นบาทหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าศาลาลอยปี2516มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับปี2470นะครับเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนไปที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญบรมครูพ่อแก่รุ่นแรกวัดพระพิเรนนะครับปี2513เนื้อทองแดงกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อลีวัดป่าคลองกุ้งนะครับบ้าวเอิงปี2497เนื้อเงินลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับรูปถ่ายบูชาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปี2502มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนปี2540เนื้อเงินลงยามีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระชัยวัฒน์เฉลิมพลพิมพ์ต้อวัดสุทัศน์ปี2484มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับพระเครื่องที่ทีมงานพระเครื่อง3มิติของเราทำการรีเสิร์ชข้อมูลนะครับมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับเหมือนเดิมใครอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับทีมงานเราจะรวบรวมข้อมูลมาตอบให้นะครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์จากเพจพระเครื่อง3มิติต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ